ชาไทยเย็นสูตรเอ็กตร้าสกัดด้วยหม้อ Mokapot วิธีทำไม่ยากมาดูกันเลย เปิดหม้อ Mokapot ด้านในหม้อจะเป็นแบบนี้ ดึงกรวยออกมาเพื่อเติมน้ำ ลักษณะบุบๆของกรวยแบบนี้คือปกตินะครับ เพราะเป็นการล็อกแผ่นตะแกรงหม้อจะมีวาล์วระบายแรงดันอยู่ตรงนี้ ด้านในจะเป็นแบบนี้ ไม่ควรเติมน้ำมาถึงตรงวาล์วของหม้อนะครับ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่กระดาษกรองกาแฟเพื่อกรองกากชาอีกหนึ่งชั้น จุ่มน้ำให้เปียกจะได้แปะง่ายไม่ปลิวครับ น้ำเปล่าใช้น้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำร้อนก็ได้นะครับ ตามสะดวก ใส่กรวยลงไป ผมจะใช้ชาตามือสูตรเอ็กตร้าโกสีทองกระปุกนี้ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นวานิลาหอมมาก จะมีความพิเศษมากกว่าตัวกระปุกแดงนะครับ ใส่ลงไปแค่หนึ่งช้อนหรือว่าครึ่งกรวยเท่านั้นนะครับ ใช้ด้ามช้อนกดลงให้เรียบประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดหม้อได้เลย หมุนให้แน่นพอประมาณ เปิดเตาไฟฟ้าไปที่ไฟแรงสุดเบอร์ห้าเพื่อความรวดเร็ว ตั้งหม้อได้เลย ไม่นานก็จะได้เบสชาออกมาแบบนี้แล้วครับ จากนั้นเราก็ปิดเตาไฟฟ้าได้เลย ต่อไปก็นำไปชงเป็นเมนูที่เราต้องการ ชงชาไทยเย็นใช้เบสชาประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร หวานน้อย นมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นมสดรสจืด สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เราก็จะได้เมนูชาไทยแบบนี้แล้วครับ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็ง เทชาไทยสูตรเอ็กตร้าโกลลงไปได้เลยครับ กลิ่นหอมมาก ทำดื่มเองอร่อยและประหยัดลงไปได้เยอะมาก ลองไปทำตามกันดูนะครับ